สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและอุปกรณ์ทางการเกษตร วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้ลูกค้ารู้จักปั๊มแช่ดูดโคลนและดูดน้ำเสียนะคะ จากแบรนด์ RADISON ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น RDS 300 Auto นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของปั๊มตัวนี้นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้คือปั้มแช่ดูดโคลนและดูดน้ำเสียรุ่น RDS 300A ที่บอกไปข้างต้นนะคะ ตัวนี้นะคะตัวเรือนปั๊มจะเป็นเหล็กหล่อใช่ไหมคะพี่แมน
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วตัว แกนข้างในล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็นแกนสแตนเลสครับ เป็นสแตนเลส304แท้เลยครับ
ไม่พอนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้มีกำลังมอเตอร์ถึง 750 วัตต์หรือ 1 แรงนะคะ แล้วตัวนี้ส่งสูงได้ถึงกี่เมตรคะพี่แมน
ตัวนี้จะส่งสูงได้ 16 เมตรครับผม
โหก็ถือว่าเยอะกันทีเดียวเลยนะคะ คุณลูกค้ากำลังไฟนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 220 โวลต์ นะคะ แล้วก็ และตัวนี้นะคะยังลงน้ำได้ในระดับต่ำสุดถึง 30 เมตรนะคะ แถมยังให้น้ำได้ถึง 450 ลิตรต่อนาทีเลยนะคะ คุณลูกค้า นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ปั๊มน้ำตัวนี้ยังมาพร้อมกับ ลูกลอยอัตโนมัตินะคะ เป็นการป้องกันมอเตอร์ไหม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วลักษณะลูกลอยทำงานยังไงคะพี่แมน
ลูกลอยมันต้องอยู่เหนือน้ำครับ ปั๊มถึงจะทำงานได้
ค่ะแล้วก็ค่อยไปดูทีหลังนะคะ ว่ามันจะลอยยังไง แล้วตัวนี้เหมาะสำหรับใช้ในงานอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ก็จะใช้งานสำหรับ ดูดโคลนหรือดูดน้ำเสียพวกมีเศษกิ่งไม้ใบไม้อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ
ก็ถือว่าถ้าช่วงนี้นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้ปั๊มไปดูดน้ำท่วมในบ้าน หรือว่าปั๊มที่จะไปดูดน้ำท่วมในทุ่งนานะคะ สามารถมาดูได้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ยังสามารถใช้เปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อปลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปลาใหญ่หรือเป็นแค่บ่อปลาคาร์ฟนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เราจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูการสาธิตวิธีการใช้งานของปั๊มตัวนี้กันเลย ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะพาคุณลูกค้านะคะ มาชมการสาธิตการใช้ปั๊มน้ำนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ เราจะมาแนะนำ ตัวที่ต่อกับปั๊มนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสายไฟนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้สายไฟเรายาวถึงขนาด 6-7 เมตรเลยนะคะ ส่วนท่อออกนะคะก็จะเป็นข้อต่อเกลียวนอกค่ะ 1 ตัว ท่อ PVC ขนาด 3 นิ้วนะคะ ท่องอ 3 นิ้วค่ะ คุณลูกค้า ค่ะ แล้วก็ ในถังนี้นะคะ คุณลูกค้าจะเป็นน้ำ ที่เต็มไปด้วยโคลนเศษขยะต่างๆนะคะ เต็มก็ถือว่าเป็น เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลเลยนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ ตัวปั๊มนะคะจะทำงานแบบสวิตช์ลูกลอยนะคะ คุณลูกค้าเป็นออโต้สวิตช์ลูกลอยก็คือ ลักษณะลูกลอยจะต้องอยู่เหนืออย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าอยู่เหนือเรือนปั๊ม ปั๊มถึงจะทำงานนะคะ ถ้าสวิตช์ลูกลอยตกไปอยู่ข้างล่างนะคะ ปั๊มก็จะตัดการทำงานทันที เป็นการตัดป้องกันมอเตอร์ไหม้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า นอกจากนี้นะคะ ปั๊มตัวนี้นะคะยังสามารถทำงานได้ยาวนานนะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าตัวน้ำนะคะ จะต้องท่วมเรือนปั๊มนะคะ คุณลูกค้า ถ้าน้ำจะสกปรกหรือว่ามีเศษขยะเยอะแค่ไหนนะคะ คุณลูกค้าปั๊มน้ำของเราก็สามารถทำงานได้อย่างสบายเลยนะคะ แรงด้วย ค่ะถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ได้ติดตามรับ ชมรีวิวของเราแล้วนะคะ สนใจปั๊มน้ำ RADISON ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าก็สามารถ walk in เข้ามาสอบถาม เกี่ยวกับสินค้ากับทางพนักงานที่โชว์รูมร้านชายนันของเรานะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีช่องทางให้ติดตามรีวิวสินค้าต่างๆ ทางร้านบ้านชายนันของเรานะคะ ที่ช่อง YouTube บ้านชายนัน Channel นะคะ คุณลูกค้า สามารถเข้าไปกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดการรับชม นอกจากนั้นนะคะเรายังมี ช่องทางสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook บ้านชายนัน by ชายนันก่อสร้าง LINE แอดบ้านชายนันหรือโทรสั่งสินค้าได้ที่เบอร์ 043-771-327-8 บ้านชายนันของเรานะคะ เปิดบริการทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา บ้านชายนันของเราตั้งอยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามสำหรับการรีวิวสินค้าวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ บ้านชายนันครบหลากหลายใกล้บ้านคุณ ขอบคุณค่ะ